มาไม่ทันอ่ะ ไม่ได้แท็กซี่มารถติด
ครับ ครับ สวัสดีครับ นี่
เสื้อสบายขนาดนี้แล้วก็
เอาไว้
ท้ายดูดไหมท้ายท้ายดูดป่ะท้ายดูดป่ะ
แตกแล้วพี่
ไม่ไม่เจแล้วใช่ไหม
ไม่ไหวแล้วครับ
โอเคนั่นเป็นส้มตำ
เจแล้วพี่ กากเยอะ
ชั่วโมงหนึ่งเองเฟรมดูดไหมเฟรม
เค เอฟ ซี
วันนั้นที่ให้น้ำแดงไปอ่ะ วันนั้นที่ให้น้ำแดงไปอ่ะพี่ดูดไปแล้ว หลงกลหลงกล
ครับ โอ้ขอบคุณมากครับ